แม่ย่าจำปี นาคนาคีผู้มีฤทธา วินวอนกราบด้วยศรัทธา ประสาทวิชาเปิดตาเปิดใจ ให้หูล่วงหน้างวดสิมาสิออกโตได้ หากมีบุญถูกรางวัลใหญ่ สิได้เฮ็ดบุญสุนทาน กราบลงอีกทีกราบปู่ฤาษีผู้มีฤทธา ประสิทธิ์ประสาทวิชาเปิดหูเปิดตาให้ลูกวงวาน ให้หูล่วงหน้าส่องตัวท้ายหวยรัฐบาล หากมีบุญถูกหวยเป็นล้าน จะตั้งโรงทานจุดประทัดดังดัง สาธุเด้อ สาธุ แม่ย่าพ่อปู่ ให้ลูกถูกหวยปังปัง ให้สีบ้านซาให้หาบ้านลือเด้อปู่ขังขัง ให้คนซาปานเสียงละคัง ถูกหวยปังปังเด้อปู่เด้อย่า กราบลงวินบอนกาปู่สิงคอนทั่วทั้งธานี วินบอนแม่ย่าจำปี นาคนาคีผู้มีฤทธา ชื่อเสียงดังโด่งมือลูกโป่งสวรรค์ลอยฟ้า ดังคือผู้แตกเด้อย่าให้คนได้ซาถูกหวย ปังปัง สาธุเด้อ สาธุ แม่ย่าพ่อปู่ ให้ลูกถูกหวยปังปัง ให้สีบ้านซาให้หาบ้านลือเด้อปู่ขังขัง ให้คนซาปานเสียงละคัง ถูกหวยปังปังเด้อปู่เด้อย่า กราบลงวินบอนกาปู่สิงคอนทั่วทั้งธานี วินบอนแม่ย่าจำปี นาคนาคีผู้มีฤทธา ชื่อเสียงดังโด่งมือลูกโป่งสวรรค์ลอยฟ้า ดังคือผู้แตกเด้อย่าให้คนได้ซาถูกหวย ปังปัง ดังคือผู้แตกเด้อย่าให้คนได้ซาถูกหวย ปังปัง